แต่ว่าจ้านั้นคนไม่ใจป้าเปิดเกียรติ
สวัสดีค่ะ วันนี้ปัจอยู่ที่วัดแก้วนะคะ
ไม่จบ
มาดูมาใส่บาตรแล้วก็มาดูอาการหลวงพ่อหลังที่ว่าอาจารย์
บ้าเกียรติ ไปไหนก็ตามความทุกข์ให้ทุกคนนะ
ได้ใช้อินคาออยไปแล้วหนึ่งขวดนะคะ
ช่วยเหลือ
มาสัมผัสนะคะว่าเป็นพันธุ์ปือบาง
เออผมไม่เกลียดกับเคย นี่ก้องโยมปัดก้องโยมกิตติให้คนละหนึ่งร้อยต้องมีรายชื่อถ้าไม่มีรายชื่อฉันไม่รับ ไม่เอา เพราะเหตุผลว่า นะเพราะเหตุผลอ่าสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ
เออสวัสดี
เอ่อวันนี้นะคะมาที่วัดแก้วนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็มาท่ามอาจารย์หลวงพ่อลั่งทีอ่าลั่งทีหลวงพ่อได้ใช้อินคาออยไปหนึ่งขวดแล้ว
สัมผัสไหม
อืม
เป็นมันพือบางอ่ะเอออาจารย์ช่วยเล่าอาการก่อนที่จะมาใช้อินคาออยด้วยนะคะ
อ๋อมันโรค
อาการเขา
อาอาการเดิมนะครับมันเป็นโรคภูมิแพ้ มันโรคอืดออบนี่โรคอืดออบหรือโรคภูมิแพ้มันออบ เวลามันออบก็แล้วแล้วมันออบแล้วอาการไม่โตอนาว่ามอบมันปลื้มอบจีตายนี่คนจีตายแล้วก็ใช้ไปโรงพยาบาลหมอก็ใช้ ใช้ใช้มาใช้ใช้ปลา
ออกซิเจน อ๋อ
ใช้ใช้ปลาแล้วก็ใช้ใช้หมูกินอาหารต่างหมูแล้วก็โอ้จะรบป่าปันต่าง คิดว่าคนตายแล้วนี่ว่าปะนั้นนะ นั่นนะถ้ารู้ว่าตายแล้ว
ค่ะแล้วอาจารย์เป็นเฮิร์ตอื้อทอบมากี่ปีอะคะ
โอ้ประมาณมันไม่น้อยได้น้อยแต่สามสิบปีนะมันไม่น้อย
สามสิบปีค่ะ
เออไม่น้อยเกินกว่านั้น
แล้ว อ๋อเกินกว่าสามสิบปี
เออเกินกว่านั้น
ค่ะ
คราวนี้ก็ทำงานทำการมาต่างบ้านจนกระทั่งเข้ามาบวชเนี่ยเพื่อรักษากายรักษาร่างรักษาตัว ทีนี้กายมกิตติแกกานาทวายา
โอเมก้าสาม
เอออินอินกาออย
อินคาออย
ออย
เออเอออิน
อินคาออยค่ะ
อินกาออย
กาออย
ค่ะ
อินกาออยนะขวดหนึ่งแกไม่เอาเบียร์ไม่เอาตังค์เนี่ยขวดเหรเออแกแกถวายอาจารย์
แต่ว่าไอ้
อาจารย์ก็ลงใจเลยแต่ แต่เมื่อก่อนนั้นก็เจือขึงไม่เจือขึงก็บอกกันตรงๆนี้
อืม
เออว่าแกบอกว่ายานี้มันแกได้ถ้าราปัดฉันก็คิดว่าเออยานี้มาจากยาเทวดาเทวลงเล่พอลงเล่ก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นพออาการดีขึ้นก็แกมาที่กุฏิแล้วฉันก็ก็ อ่าปันแกนะก็ปันแกขวดหนึ่งแล้วนี่เป็นขวดตีจ้องนี่จะเอามาจ่ายแต่ก็จะไม่ข้อเปล่าแกแล้วเลย เพราะไม่ไม่กล้าใจนะไม่กล้าใจที่จะข้อเปล่า เลยก็ต่อง่ายปัจจัยแกตามกำลังแต่ก็ตามราคาของยา นะ
สาธุสาธุ
เออแล้วก็รู้สึกว่าตัวเราขึ้นอาการนะไม่ไม่ต้องจ่ายเครื่องผ่อน
ตัวเราขึ้นนะ ค่ะ ปกติต้องใช้เครื่องพรถูก
ต้องจ่ายออกซิเจนตั้งออกซิเจนแล้วเครื่องผ่อนแล้ว
ออกซิเจนถ้าออกซิเจนค่ะ ค่ะ
แกซื้อ
ก็ ยาผ่อนตีเอามาโรงยาบ้านยาผ่อนจุกเชิญโอ้ยสารพัดไล่กานาน
โอ้ อ๋อ
ในในใจตอนนั้นคิดว่าทุกคนมาไล่ปีติดติดกันแล้วฐานก็คิดว่าไปลงทุนซื้อทั้งออกซิเจนตั้งสูงมาไว้ที่คุดเลย
ไล่กานาน นั่นนะ อืม อืมไล่ไล่ปานนั้นตั้งนั้นนั้น
เออ
อืม
ถ้าถ้าเรา
เออมาไว้
ค่ะ
ถ้าเราเช้านั้นก็จะเอาขา